ก็สวัสดีครับสำหรับชาว Bitcoin ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นสายฟรีเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำชื่อเว็บว่า adsok.com นะครับ adsok.com นี่ก็เป็น เว็บสำหรับแจก Bitcoin แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแจกเป็นดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเอาเงินดอลลาร์เนี่ยไปแลกเป็น Bitcoin ได้นะครับ ก็ การสมัครก็เนี่ยครับ ตอนเว็บนี้เขาจะมีให้เลือกหลายภาษานะครับ ลองมาคลิกดูตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ TH เนี่ยครับก็เลือกเป็นภาษาไทยได้นะครับ ก็ สมัครก็กดที่สมัครสมาชิกนะครับ สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ นี่ผมได้สมัครไปแล้วเดี๋ยวผมล็อกเอาท์ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ครับเลือกภาษาตรงนี้ครับเลือก ภาษาไทยก็ใช้ภาษาไทยนะครับ ก็ แล้วก็ สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปเลยครับตรงนี้ก็ใส่ ชื่ออีเมล password confirm password แล้วก็ I am not robot แล้วก็กด register นะครับ หลังจากที่กด register เสร็จแล้วครับ ก็อย่าลืมเข้าไป activate ที่อีเมลนะครับ พอ activate ที่อีเมลเสร็จปั๊บแล้วก็มาล็อกอินเลยครับ เข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้เขาจะให้ใส่อีเมลแล้วก็ password นะครับ ตัวนี้ก็เลือกเป็น I am not robot นะครับ แล้วก็ล็อกอินครับ กดล็อกอินเข้าไป เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่หน้าต่างของ มาดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เลือกเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ เพื่อให้อ่านง่ายๆนะครับ นี่ก็จะชื่อโปรไฟล์เนี่ยจำนวนเงินที่เราได้นะครับอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์ผมจะใส่ไว้ให้ข้างล่างนะครับข้างล่างวิดีโอนะครับ ก็ กดช่วยกันสมัครนะครับ จะได้รู้ผลในไวนะครับ อันนี้เห็นเพื่อนเขาบอกว่า อันนี้เป็นเพื่อนผมเองนะครับเขาบอกว่า ได้จริงนะครับ ได้จริง ขอแนะนำมานะครับ ผมก็เลย ทดลองดู ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับ ก็เขาบอกว่าให้ลองทำเป็นวิดีโอแนะนำดูก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลย วันนี้ว่างพอดีก็เลย มาทำวิดีโอแนะนำนะครับ อันนี้จะเป็น แผงหน้า แผงควบคุมนะครับ ก็คือแดชบอร์ดทั้งหมดนะครับ อันนี้ พอเราเข้ามาครับ ก็คือเราจะมีอยู่ เงินอยู่ประมาณ 25 ดอลลาร์ที่เขาให้นะครับ เราก็ต้องทำอาการ ซื้อ traffic package นะครับ นี่ครับ ซื้อ traffic แพ็กเกจนะครับตรงนี้ครับ นะครับตรงนี้คือเขาจะมีมาให้ครับอันนี้เพราะว่าผมซื้อไปแล้วก็จะมีแค่แผนที่ Starter นะครับ ก็เราก็มาคลิก ซื้อตรงนี้นะครับกดเลือกแผนอันนี้ก็จะเป็น25ดอลขึ้นมานะครับสำหรับคนที่สมัครใหม่นะครับ5ดอลนี้ก็ ให้เลือกแล้วก็ จำนวนเงินดอลลาร์ตรงนี้ครับ นะครับเลือกตรงนี้ผลกำไรเนี่ยครับก็กดตกลงไปนะครับมันก็จะกลายมาเป็นเนี่ยครับเป็นประวัติการซื้อแพ็กเกจตรงนี้นะครับ พอเราซื้อแพ็กเกจเสร็จปุ๊บเราก็เหมือนกับเราลงทุนไปแล้วนะครับ25ดอลลาร์ที่เขาให้มาครับก็จะเนี่ยครับเราก็จะเป็น starter นะครับเนี่ย รับ11% ต่อเดือนนะครับ อันนี้ผมสมัครตั้งแต่วันที่13เดือน7นะครับเพิ่งได้มาแค่นี้เองนะครับเพราะว่า ผมก็ยังไม่ได้หาใคร แนะนำต่อนะครับยังไม่ได้แนะนำใครต่อนะครับก็เลย ยังไม่มีเวลาว่างนะครับก็เลยวันนี้มีเวลาว่างก็เลย มาเริ่มเลยแล้วกันครับ หรือใครจะเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับมากดตรงนี้ครับ traffic ตรงนี้มันสามารถที่จะ ซื้อ traffic ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเพิ่ม traffic นะครับ มันก็จะไปหน้านี้แหละ ไปหน้าทำการซื้อ traffic ตรงนี้ครับมาดูกันว่าประวัติการฝากเงินมีอะไรบ้างนะครับก็มาดูกัน นะครับประวัติการฝากเงินเนี่ยไอ้ที่25ดอลลาร์ที่ทางเว็บเขาให้มานะครับก็คือตรงนี้ครับ ก็มีนี่ครับประวัติรายได้นะครับมาดูประวัติรายได้ รายได้นี่มันจะเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับมันจะเป็น กราฟ up นะครับเนี่ยครับเขาจะบอกเลยว่าวัน ที่นี้เวลานะครับ แพ็กเกจ starter นี่ก็จะได้ จำนวนเงินนะครับ 0.00034 นะครับอันนี้คือสมัครทิ้งไว้นะครับ เราไม่ต้องมาทำอะไรเลยครับไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไม่ต้องอะไรเลยครับสมัครทิ้งไว้เฉยครับก็จะได้ เขาเรียกว่า ดอกเบี้ยมาเรื่อยนะครับ ถึงมันจะน้อยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรก็สมัครทิ้งไว้นะครับ ก็นานๆมาเปิดดูครั้งหนึ่งก็ได้ครับอันนี้ประวัติการถอนเงินก็ยังไม่มีนะครับ ช้านิดนึงนะครับเนี่ยประวัติการถอนเงินเนี่ยยังไม่มีนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำการถอนเงินก็มาตรงนี้นะครับ ทำการถอนเงินนะครับ วันนี้เน็ตช้านิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับ ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่10ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ นะครับ 200,000 ซาโตชินะครับ นี่ครับ ก็ที่อยู่ address ที่อยู่ของ Bitcoin นะครับ ก็ใส่เข้าไป ก็กดบันทึกนะครับ อันนี้ก็รอเขา confirm อันนี้ เห็นเพื่อนบอกว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับก็ได้นะครับ อันนี้เงินที่ถอนออกไปนี่จะเป็น BTC นะครับเป็น BTC ก็อันนี้ใส่กระเป๋า BTC ไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวครบ10 ดอลลาร์เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงทุนก็เนี่ยครับ ทำการฝากเงินเข้ามานะครับ แล้วก็ลงทุนได้นะครับ ก็ตามแต่ ใจจะเลือกเลยนะครับ ก็ เอาที่สบายใจเลยครับผม ก็ อันนี้ เว็บนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรครับ เดี๋ยว ลิงก์ ผมจะใส่ไว้ข้างล่างวิดีโอนะครับ ก็ ฝาก สมัครต่อด้วยนะครับ เผื่อ จะได้มีเงินกินขนมกันนะครับ ก็วันนี้ก็วิดีโอนี้จะเดี๋ยวผ่านไปกี่นาทีนะครับ ผ่านไป7นาทีแล้วนะครับ ก็7นาทีก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้กติกานะครับ มาดูกติกาเขามีอะไรบ้างนะครับ ข้อตกลงเนี่ยครับ ไวรัสแฮก ความผิดอื่นๆมันก็ไม่ใช่เว็บของเราในทางที่ผิดไวรัสอะไรพวกนี้นะครับ เราก็คงไม่ทำอะไรนะครับ เราสมัครทิ้งไว้เฉยๆนะครับ การลงทุน เลือกการลงทุนจะเอาอะไร ถ้าเกิดว่าจะเปิดลงทุนนะครับ ก็แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ มีอะไรบ้างด้านหลัง เขาก็จะสอนวิธีเฉยๆนะครับ ดูที่แผนควบคุมก่อนเลยหลักๆก็จะมาดูที่แผนควบคุมนี้นะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ เห็นไหมครับ กราฟผมจะขึ้นไปเรื่อยครับ ขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปเรื่อย อันนี้มันขึ้นทุก เห็นไหมครับ ทุก2วินาทีนะครับทุก2นาทีนะครับเนี่ยขึ้นไปเรื่อยครับ คือมันจะได้ยอดมาทุก2นาทีครับ ถึงมันจะยอดจะน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามีกำไรประจำวันได้ 0.06 นะครับ อันนี้วันนี้ได้ 0.06 ดอลลาร์นะครับ ก็ รอถอนนี่ยังไม่มีนะครับ การถอนรวมก็ยังไม่มีนะครับ ก็ นี่นะครับ ซื้อ traffic 15 ดอลก็ที่เขาให้มานะครับ ตอนนี้รายได้รวมผมก็อยู่ที่ 2.53 นะครับ ก็ ฝาก สมัครต่อด้วยนะครับ ก็ หวังว่า วิดีโอนี้จะเป็น คำแนะนำให้กับท่านได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ